สวัสดีครับ นายพลบึงกาฬสิพาปลูกทุเรียนครับมื้อนี้ มาเข้ามา ใกล้ๆ การเลือกกิ่งพันธุ์ ก็ต้องเอากิ่งที่บ่ข้ามปีด้วยครับ แต่ว่ากิ่งนี่รู้สึกว่าสิข้ามปีแล้วล่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิใหญ่ได้เร็วปานใด อันนี้เป็นกิ่งขางครับผม อยากให้ดีต้องเป็นกิ่งกระโดง สิให้เบิ่งหากที่ตัดออกครับผม ตัดออกไปเลยนี่สักประมาณจัก5 เซนไม่ต้องเสียดาย ตามหากคดมันเลยดิ นี่หากคดมัน สองหาก นี่ครับหากคด หนึ่งรากหนึ่งรากที่สอง นี่ครับคือรากขดของมันเขาบ่ตัดออกนี่บ่ใหญ่เด้ครับ แต่ว่า บ่รู้ว่ามันสิย่างอีกบ่ เดี๋ยวเบิ่งใหม่กัน มันสิมีขดอยู่สองชั้นพุ่นเด้ บ่แม่นชั้นเดียวเด้ การปลูกก็คือหันหน้าใบไปหาแสงครับผม หันหน้าใบไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ค่อยถอดถุงมันออก กบดินเข้าไปเลย ดินก็บ่ต้องเตรียมหยังหรอกครับเอาดินเปล่าๆนี่แหละ พอเพิ่น เสร็จตูได้เพิ่น ทางออกยอดพุ่นละครับจังเอาเริ่มเอาปุ๋ยมาโห้ยมันเคมี633ก็ได้ครับอินทรีย์เคมี รากขะแนงแทบสิบ่มีเลย คันมีก็คือต้องยืดให้เขาออกแผ่ออกให้เขา จังหน่อยๆจังสิได้เร็ว มันก็บ่ตรง เอาดินถมเลยครับ เก็บใส่จังน้อยๆก็ได้ ให้ดินมันร่วนซุยขึ้นกว่าเก่า ว่าดินเก่ามันแน่นเป็นขี้ดินโพนปวก แต่ว่าบ่มีเห็ดปวกเด้
แกบหยัง แกบไหมหรือแกบเก่า
เห็ดปวกบ่เกิดแกบเก่าครับ เราก็ขุดถมเลย ตัวนี้เป็นการปลูกแซมครับผม เพราะว่าต้นซื้อมาตลาดนัดต้นน้อยเห็นมันบ่เกิดมันบ่ขึ้น เพราะว่าทดลองบ่ได้ตัดหากแก้วมันก็บ่ขึ้นอีหลี นั่นล่ะข้อเสียของมัน ถ้าบ่ตัดหากแก้ว นี่คือเบ้าของเขาด้วยครับ เหลือไว้อยู่ประมาณนี้ครับ การปลูกแล้วก็เอาไม้มาสัก ใส่ละไม้ห้องใจ มัดไว้กันมันโยก ลมพัด
ประมาณใดที่เหลือไว้
กิ่งขางนี่สิซ่ากูกิ่งกระโดงเด้อครับเด้อ กิ่งขางซัวเพิ่นสิตั้งรักได้ ซัวสิเงยข้อขึ้นได้เอาว่ามันเสียบฟาง เสียบฟางอยู่ไสวะใบไม้ตัวนี้ ปุ่นนะ มัดไว้พร้อมกันอยู่กันโยกลมพัด ไม้ก็เอาไม้กลมด้วยครับเพราะเอาไม้เหลี่ยมมันสิเป็นแผล เวลาลมพัดมันบาด ต้องเป็นไม้กลมอย่างเดียว มัดไว้จักสองหม่องกันโยก สั่นเท่า การปลูกก็ไม่ได้ยากหรอกครับง่ายๆ แต่ว่าการดูแลมันยาก ปลูกให้ก็ปลูกได้ นี่แหละครับให้มันเหลือ โคนมันอยู่ประมาณนี้อย่าให้มันสูงเกินอย่าให้ดินสูงเกิน พอดินมันเซ็ตตัวยุบลงจักหน่อยถือฝนแล้วเราก็เพิ่มสามารถเพิ่มดินได้อีกจักหน่อยครับผม แต่ว่าบ่ต้องใช้หลาย ใช้หลายมัน กลายเป็นทุ่มเงาแล้วก็บ่ขึ้นเลยบัดนี้ ซ้ำนี่ก็ลากลอยได้แล้วครับ บ่ได้ยาก ใส่ละน้ำปุ๋ยมาเข้า สิหดด้วยน้ำหมักปลาเด้อครับก่อน สิหมักหดแบบอ่อนๆใส่อ่อนๆ น้ำหมักปลา5 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร หดไปเลย อันนี้เป็นน้ำหมักปลาเด้อครับเด้อ หาซีซีก็พอต้นนิดหน่อย ถ้าที่ผสมเปียสีก็ต้องใส่20ซีซีต่อน้ำ20ลิตร ซีซีละลิตรบอกง่ายๆ หมดให้มันชุ่มเลย เพื่อฝนบ่ตกง่าย ต้นนี้มันเนี่ย หามันหลอด ใช่ตรงนี้ นี่แหละครับการบ่ตัดกิ่งรากคุดอะ แต่ว่าหากเขากำลังออกครับนี่หากแขนง กำลังออกกำลังออก ก็บ่น่าตายแต่ว่าสิเลี้ยงบ่ตู ขั้นใหญ่ก็เงือดขึ้นกันเลยเว้ย ดีรากแขนงเขา เพิ่งออก ใกล้แล้วใกล้แล้ว บนไหนกันละแล้วก็หาฟางครับหาฟางคุ้มโค่นไว้จักหน่อยๆ จะไปคุ้มหนามันเอา งามนี่ เหยียบไม้อันนี้หัก ฟางคุ้มโค่นไว้จักหน่อยๆ มันมีความชื้นซะก่อน แต่ก็บ่ต้องปิดมิด เดี๋ยวมันจะเด็ดสมอรี่ จงมองนี่แหละครับไว้ มองรากเพิ่นนี่แหละมองเบ้าเพิ่นนี่แหละ เฮ้ยมุงเสแลนพร้อมได้บ่ มุงเสแลนเพิ่นพร้อม โอ้ยไม่มันดอก โอ้ยมัดตามพุ่นไปตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกกัน กลุ่มแห้งโพดคือยังคนเมาเหล้านี่เว้ย มาสิป่าเลย หลังจากปลูกไปแล้ว พยายามจะเฮ็ดให้ต้นเขาโยกครับผม คันเฮ็ดให้ต้นโยกนี่โอกาสรอดก็ยากอยู่ โอเค ใส่ละลักใส่แล่นบัด ต้องมุ่งใส่แล่นให้พร้อม คนงามมันต้องอยู่ในห่ม อยู่แดดบ่ได้ ใส่แล่นยาวสำเร็จ หาที่มุ่งให้ตัวนั้นพร้อมเนาะ แน่นๆจักหน่อยเวลาลมพัดจะสิบ่โยก มันต่ำกว่าอันนี้พุ่นเด้ แต่เบิ่งเวลามันก็เพื่อลมพัด ไปเล่นสิตียอดมันหัก ไม่สั่นเกินไป ต้องหาไม้ยาวๆ อันนี้เฮ็ดเบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อแล้วครับ เดี๋ยวสิหาได้หาไม้มาเปลี่ยนใหม่อยู่หรือเบิ่ง ไม้มันสั่นเกินไป เวลาลมพัดแล้วมันตีก็เพื่อ ยอดหัก ใจเสียฟ้าห้อง ทดสอบเบิ่งก่อนสิได้บ่ เสียขาดบ่เสีย ได้บ่เนาะ จังนั่นบ่ ตามจริงการปลูกคันระบบน้ำบ่พร้อมต้องปลูกตั้งแต่เมษาพู้นแหล้ว ตามจริงหลักการการปลูกทุเรียน ประมาณเมษาปลูก ถ้าปลูกตอนนี้มันช้าไปแล้วแต่ว่าเขามีระบบน้ำอยู่บ่ต้องห่วงครับ คันผู้ใดบ่มีระบบน้ำก็ต้องปลูกตั้งแต่ พู้นละพร้อมฝน ไม้ต้นนี้ก็เป็น ไม้ก้านยาวข้ามปีคือกันแล้วครับข้ามปีแล้ว แต่ว่าหัดลองทดสอบปลูกดูซิมันสิผ่านบ่ น่าสิผ่านนะเก่งอยู่ไหม เนาะ ติดอีเลีย โอ้ยต้องเอาไม้อันนั้นมาค้ำกลางแล้วนี่ ต้องเฮ็ดให้มันตึงๆ ได้อยู่แม่พอดีละ ทำกายหน่อยว่า ทำก็บ่ได้อีก แต่ว่าปักไว้ก็ได้ แต่มันดี คือแห้ง อุ้ยมันสั่นเนาะ ตัวนี้ยาวบ่ บ่ว่ามันดอกบ่ บ่เป็นหยังเดี๋ยวตัดมาค้ำอยู่ไหมก็ได้ค้ำกลางขึ้น ทำนี่แหละครับวิธีการปลูกทุเรียน แต่ตายนายพน บ่มีหยังมากมาย รอด ทุกต้น ให้มันรอด ให้เบิ่งดูบ่นี่มันได้การบ่ ไปข้างล่างพุ่งไปใกล้ๆ นี่แหละครับประมาณนี้ การพรางแสง แล้วก็หันหน้าใบไปทางทิศตะวันออก พรางแสง นี่ก็สิคือเสี่ยวน้ำหมักปลามารดทุกอาทิตย์ครับอาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละเทื่อ ได้อัปเดตคลิปใหม่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปจั่งใด ครับผมมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปตัดหญ้าให้งัวก่อน สวัสดีครับ